กันนะคะมันจะมีหลายอันอยู่ทนายทนายบอกว่ามีหลายอันก็เดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวหนูออกมาบอกแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง
อืม แต่หลักๆแล้วเราโดน ในส่วนของมาตราหนึ่ง
ก็หนึ่งสองด้วยหนึ่งหนึ่งสองด้วยแต่ว่าก็มีอย่างอื่นด้วย ก็เป็นหนึ่งหนึ่งสองต้อนรับปีใหม่นะคะ
อันนี้
มาเรื่อยๆ
ครับ
ก็เดี๋ยววันที่แปดก็ต้องกลับมาที่นี่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าโดนแจ้งหนึ่งหนึ่งสองอีกเหมือนกัน แต่ว่าอันอันที่จะโดนเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าไปที่ไหนมา เขียนว่าปนัสยากับพวกนะคะให้มาที่วันที่แปด
อืม
ที่ถึงตัวจริง
อ่าหนึ่งถึงสองที่รับทราบวันนี้ถือว่าเป็นคดีที่เท่าไหร่ของเราแล้วอะครับ
คดีคดีที่ ถ้าถ้าหนูจำไม่ผิดนะตอนที่ห้าอันที่ห้าไม่ก่อนที่หก จำไม่ค่อยได้แหละประมาณประมาณนี้ ค่ะเพิ่มเรื่อยๆค่ะหนึ่งสองก็ คือใครแจ้งมันใครมันก็แจ้งได้อะเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นคดีอาญาแผ่นดินก็ต้องบอกว่าจริงๆหนึ่งสองนะที่ยิ่งใช้มันยิ่งเสื่อมอะเนาะยิ่งใช้อย่าอย่าคิดว่าคนยิ่งรัก หนึ่งสองเนี่ยยิ่งใช้คนยิ่งเกลียด เพราะว่ามันเป็นการสร้างความกลัวให้กับประชาชนว่าคุณไม่สามารถพูดถึงสถาบันกษัตริย์ได้เลยนะคะไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามคุณคุณก็ตีความไปว่าดูหมิ่นคุณตีความไปว่าอาฆาตมาตร้ายเนาะ ก็อย่าพิจารณาดีว่าจะแจ้งหนึ่งสองที่คิดเดียวใช่ไหม เพราะว่ายิ่งถึง คุณบอกว่าคุณรักคุณก็เลยแจ้งหนึ่งสองเราหรือเปล่าแต่กระนั้นเองเนี่ยการยิ่งยิ่งแจ้ง ยิ่งแจ้งยิ่งใช้ยิ่งยิ่งเอากฎหมายนี้มาใช้งานเนี่ย ความรักต่อสถาบันกษัตริย์เนี่ยจะยิ่งน้อยลงลงทุกวันทุกวัน